อยู่หน้ากับพ่อได้กินอยู่ท่านคนบ่หา
เนี่ย เขาเจ้า
ผู้ใดแห่นาค
บ้านน้อยเขาเจ้าให้แห่อยู่บ่นั่นน่ะ
ผู้ใดรถไผ
โอ้ยก่อนนั่นไปซื้อ
รถน้ำบ่
บ่เดี๋ยวรถไฟบ้านน้อย เอาบ่กินสิเนี่ย
กินแล้วขอกินเพียงอันนั้นล่ะ
หวานในงานวางบ่กินบ่
เอาไว้ ไว้รอด
หวานบ่สั่นเลยเนี่ย ที่จะทำ
หลัง18นึงสิมาไหมพ่อ
เราเป็นสีที่เราเนี่ยมาไหม
เอาจิ้มจิ้มโอ้ เอามันแซ่บ แซ่บบ่ค่ะ เอา ไปเลย
น้ำมันสิบกก่อน มกรานี่เนาะ
ที่สูบมันบ่
จักแล้ว
โอ้ยมันมาบอกแล้วกว่านั้นดอกเฮ้ย
บกหน่อยลงก็ย่านนก
เออเราสิบอกเราเฮ็ดจังไหนก็ได้ สิบอกหรอกนะ
ห่วยเป็นตะป่าหลายบ่
หน่วยเขาได้ปีนี้
นั่นล่ะ
บ่หลายดอกนะเพราะว่าน้ำมันมา น้ำมันมา
มาและล่ะ
ลาลาเนาะ
น้ำเปล่าคือหน่อยแท้มองอื่นคือบักหลายนึง
น้ำเปล่าหน่อยอยู่บ่
น้อยนี่นั่นแก้มลิงนั่นบกกากวากอยู่
เดี๋ยว
น้ำมัน
เขาปล่อยบ่
น้ำหน้ากับปลาน้อยบ่หลายเพราะว่าน้ำบ่ลวดปีนี้
ปล่อยที่ กับผมท่วมเขา เขาเกี่ยวเขาหญ้าเขาไหม
อืม พ่อพออยู่ได้บ่นี่
เฮ้ย มันบ่หนาว ท่านนี่
ไอ้บ่หนาฮ้อนบ่พ่อ
มันบ่ทันหนาวมีแห้งจักเทื่อดิ เฉพาะอัน
เจ้าใส่ถุงเหรอ
พ่อจะกินกับหยังบัดนี้
เนี่ยนี่ตายเนี่ย
เออใส่ถุง
มีพอลมไผ่
ฮะ
เออสิว่าเรื่องมันบักเงาะ
สิกินแต่ไข่บ่
น้อย เฮาแล้วว่า
โอ้ยป่าผู้อึดผู้อึด
อืม
อันนี้เอาไปเติมเด้อเขย่าเขย่ากันค่อยเติมมันเบิดน่ะ
เออ เออ
อันว่าเรื่องบักเงาะน้อยบ้านหมู่เก่าเห็นเขาเก็บบักเงาะก็เลยสั่งเขาอุดหนุนเขา
เออ มันเน่าบ่แม่
ได้มาเรื่องน้อยเรื่องเนา ผมบ่
ฮะ
ว่ามีเนา
ส่งมาอีกเด้อสนอก
มีเนาน้ำอยู่
เรื่องคือกัน
แต่หวานอยู่เลย
คิดว่าแม่นเขาบ่ฉีดยาแต่ว่า
เออมันหวานอยู่
มันก็ส่งดีๆกูแน่กูอุตส่าห์นี่สนอกอุดหนุนซอย ขี้ไล่ให้
ทั้งเนาทั้งอีแมนอยู่
เรื่องเนาเรื่องไว้หน่อยว่าบ่ฮอดที่ถ้าเป็นตลาดเขาคาดทิม
ทั้งน้อยน้อย อ๋อ
นี่ดีโอ้ยแต่ละตัวแต่ส่งไปฮอดคุณ ว่าสิว่ามันอยู่กูบ่ไต่ฟังบ่รู้เรื่องว่าสิว่านี่สิส่งไปฮอดบ้านย่าเนาะซั่นดอก เขาส่งให้ดีๆนะ
ไปหากูเลยบ่วัน
งาน
พระเจ้าสิไปไทยอีกก็
ไปปุ่นบุรีรัมย์
เคลื่อนน้ำพุ่งกับน้ำอุ่นมันเลียวกันไปเลย
บุรีรัมย์ก็จังมอง
ใกล้ๆกันมันคนละอันแม่นบ่น้ำพุงกับน้ำอุ่น น้ำพุงมันอยู่พี่เด้มันทางขึ้นสมเด็จพี่เด้
เพราะผมไทย
ยังว่า
นี่
แม่น
เกิน
เคลื่อนน้ำพุ่ง
น้ำพุ
ภูพาน
กับเคลื่อน
โอ้น้ำพุบ่ได้ไหลลงน้ำอุ่น
ว่า
ก็บ่ได้ว่าไหลมันอยู่พี่ขึ้นทางภูพานพี่
แม่น้ำพุอยู่พี่น้ำอุ่นอยู่
ทางสมเด็จพี่
นี่หยัง
รู้จักอยู่แต่ว่ามันหม่องเดียวกันบ่ซั่นเด้
บ่มันคนละหม่องอันนั้นมันปุ่นไปทางพุ่น
คนละหม่องเนาะ
ทางสิไปอัน
เบิ่งเขาปลูก
เขาอุดรพุ่นน่ะ
ได้ปลูกของได้กินน้ำอยู่บัก
เมืองใหญ่กันเนาะ
มันคนละภูเขาคนละฝั่งภูเขา
แค่มาเดี๋ยวเดี๋ยวหนาวนะ
เคลื่อนน้ำพุ่งก็อยู่บ้านเฮานี่เนาะ
ปล่อยให้
พี่อ้อมมันเฮ็ดนั่นพ่อ
แดดโดนได้นะ
ของขายของติดถนน
บอกยัง
แป้งบักฟักมันยาก
นี่แหมข้อยเลยบอกว่าให้ปลูกผักขายเฮ็ดร้านกาแฟข้อยบอกอัน
บักมีปลูกของได้กินนี่ดิ
ไป
พี่อ้อมพี่โอแมนพี่อ้อมอีอัน
ปลูกข้างเตาถ่านมัน
ยุ้ย
อุ้ยแหม
เฮ็ดอยู่นะ
มันมีที่ติดถนนแม่นบ่ นั่นล่ะดีเลย
ยัง
ปรึกษาว่าสิเฮ็ดอัน
อุ้ย
หม่องขายของติดถนนนี่อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยต้องเฮ็ดเอา
อุ้ยเอาอินนะ
แม่น ดีเลยแล้วเขาจะว่าจั่งซี้
โอ้ ก็ดีจ้ะ
เฮ็ดเป็นหม่องนั่งหม่องถ่ายรูปหม่องหยังนี่แหม
ดีถนนสี่เลนเนาะ
เขาคือเหลือป่ะ ตาพินบ่เหลือป่ะ
บ่ เหลือแต่ถนน
เอาอันบัญชีพ่ออยู่เด้อ
มีอยู่
ไม่ได้โทรศัพท์นี่
มีอยู่มีอยู่ อันก็ฮ้อกะล่างนี่ล่ะแม่ ล่างเดี๋ยวนี้ก็ได้เด้มัน แม่อันก็ฮ้อแม่
ล้างมือแม่
ล้างมือล้างมือเพิ่นว่า
เอออย่าอีพ่อถึงเทใส่อันนั้น
บอกว่าเจ้าล้างก่อน ใช้ๆนะ ไปร้านค้ามาไปนั่นไปนี่มานั่น
ล้างตัว ล้างเนาะ
เอา
แก้วสักก้อนเห็นบ่
เดี๋ยว
ล้างอยู่นี่ก็ได้นี่
ล้างกันล้างนะล้างนะ ฮะ นี่ยัง
หาไปที่ไหน
ไปแล้วบ่
ไปก็จะทำ
กล้วยโอ้โอ้ยาสีฟัน
ดูเฮ
ยังวะ
ฮัลโหล โอ้ย
ยาสีฟันแม่
อ่า
อ๋อบ่ภาพพูดละด้วยแรกนั่งอยู่ค่ะเพราะว่าสิไปฮับตัวเลขส่งมาให้ต้องออกไป อันเขาเฮ็ดทาง เฮ็ดทางเอารถเขาจะเรื่องขอนแก่นมาเป็น เอาที่นี่นี่
อีหลอดบ่เหลือเลยเนาะอีหลอดโอ้ยโตนเนาะ